อันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนกินไปเที่ยวไป by โจ้นะคะ วันนี้โจ้อยู่ที่ร้านจ้วดคาเฟ่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะ วันนี้มากับเพื่อนๆสมัยเรียนม.ต้นนะคะ อุ้ยดูหน้านางสิคะนางหิว สวัสดีค่ะ <laughs> เพื่อนสาวเพื่อน love นะคะเพื่อนสนิทนะคะ อันนี้ก็เพื่อนสาวนะคะ สมัยเรียนม.ต้น
เพื่อนแก่ค่ะ
น่ารักค่ะน่ารัก
<laughs> บรรยากาศของร้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศน่านั่งมาก ที่นวดเลยค่ะเก้าอี้นวด เป็นซุ้มนะคะ บรรยากาศซุ้มนั่งชิลๆ
แต่ว่าเราจะนั่งแบบนี้
มีหลายโซนหลายแบบนะคะ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ
นั่งแบบไหนมี
นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ ทุกครั้งที่โจ้กลับเมืองไทยนะคะ ก็จะมากับนัดกินข้าวกับเพื่อนสนิทนะคะ
ยำวุ้นเส้น
สองนางนี้คือขาดไม่ได้เลยสองนาง
สนิทม
ยำปลาหมึก
ถ้าจะเป็นโจรก็คือโจรอ้วนผอม
าก
เลขก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะ
ยำตะไคร้ปลากระพง
ใบหวยนะคะวันนี้เจ้าใบหวย <laughs> ที่กำลังสั่งอาหารนะคะ แต่ว่าก็
เอาตังค์
ยังไม่เมนูไม่ลงตัวนะคะถ้ากินสตอผัดกุ้งก็กลัวปากเหม็นนะคะ
ค่ะ
คุณนายแป๋วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บดูนี่
อันนี้คุณนายบุตรนะคะ
ย่างย่างย่างรวมเสือร้องไห้เอาไหม
เออเออเอา
กินแล้วอย่าร้องไห้นะเสือนะ
เอา เอา
เอาเสือ
ฝนตกนะคะตอนนี้ อากาศจะร้อนอบอ้าวนิดหนึ่ง บรรยากาศ สี่ปีแล้วนะคะ ไม่ได้เจอเพื่อนๆต้มค่ะ
แขนสั้น
ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ
ฉันต้องไปนั่งกับเธอ
กุ้งผัดสตอนะคะ
อันนี้กำลังจุดไฟนะคะ
บุษบากำลังจุดไฟนะคะว่า
จุดไฟ Happy Birthday
อายุอายุเยอะแล้วไฟเริ่มไม่มี
Happy Birthday
ไม่ถ่าย
เรา
ดีใจ
เราเราต้อง
ข้าวผัดทะเลนะคะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ติดยัง มาแล้ว ช่องอย่างกับของตัวไทยหลายไหม
อืม
ข้าวผัดทะเลนะคะ
เรื่องนี้ห้าวันบ่เล่นได้
เอา
ห้าวันคงดำ
อืม
เอาแค่จะได้รูปน้ำสนะ
อร่อยค่ะ
ถ้าจะโปรเฟส
ร้อนนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะ
เอ้ย
มันมันอบเอาไหมจ๊ะฝนตก
เอาขึ้นไปก่อนมันบ่ขาดเลยนะ เราลองเขาขึ้นให้
อืม
อร่อยไหม
อืม
แซ่บเตี๋ยว
อืม
ตักแล้วเลิกอีนิดสิเอา
เอาต้องค่อยให้เลย
โดนคนอ้วนข่มขู่นะคะ ให้เป้าตักคะแนนตักซา กุ้งพัดสตอ เมนูนี้กินกินเสร็จแล้วห้ามคุยกันนะคะ
หัน
อมยิ้มให้กันได้
หันขางซะก่อน
หันข้างใส่กันหันหน้าใส่กันมาได้ เป็นเมนูที่อร่อย แต่ว่าห้ามคุยกัน กุ้งผัดสตอค่ะ
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่แต่ง ท่านบางก็นี่ก็บ่ได้เนาะ ฉันรอกินผ้าเนื้อผ้าเนื้อ
จะร้องไห้จะร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
มาถึง
จริง
เสือร้องไห้นะคะ
อืมเขาจะต่ออร่อยดีว่ะ
อืม
แบบนี้ไง
กุ้งผัดสตออร่อยค่ะ
อิจฉาใครมาอิจฉาน่ะอ๋อผู้ดา
อืม
ผู้ด่าแล้วก็เสียเงา กินอยากด้วย
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
เอากินอยากด้วย
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ <laughs> เข้าปากว่าได้
กินหอยก่อน
อากาศหลังฝนหยุดนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีนะคะเป็นซุ้ม
เขาก็รับผิดชอบเขาพักให้อยู่
นี่ มีตาข่ายนอนเล่นนะคะ กินอิ่มนอนเล่น แล้วก็จะเป็นโซฟานะคะสำหรับใครนั่ง นั่งเบาะแล้วปวดขาเนาะกินอิ่มแล้วก็ ยืดขาได้ ยำรวมนะคะ
รีวิวกัน
อันนี้ยำรวม อันนี้ กระพงลวกจิ้มค่ะ
ตั้งแต่คนไหนก็ไปดู แป๋วฉันรู้บ่
เอา
เพื่อนสมัยเรียนมอต้นนะคะ ฮัลโหล
ดีครับ
ฝั่งโน้นก็จะถ่ายรูปกันนะคะ
แม่ ป้าเจ้าแป๋ว
เรียนหนังสือเก่งเด้
ฉันงูก็มูฉันยังสอบติด
เขาห้างัวก็ตัวเลยเขามีแต่โดดเรียน
การเดา
แต่ว่าเขาว่าดีอยู่ แต่ว่าดี
ยำรวมนะคะ
แต่บริการเราไปเจอ สุดโจ้
มาแล้วค่ะ
นางเอกมาเนี่ยต้องดังเนาะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งนะคะเพื่อน
โอ้แล้ว คุณโตพ่อแซว
สมัยเรียนมต้นนะคะ
เขาก็อยากบอกเลย
อาจารย์ภักดีพรนะคะ
คนสวยของนี่แม่
คุณครูมาถึงแล้วหิวนะคะ
กินไปเที่ยวไป by โจ้ออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ
เอาเขาว่ามีสิเบิกได้ติ
ยำวุ้นเส้นหมูสับค่ะ
บัตรมันเขาจะมาเอาลูกจ้างนี่อย่างเขา
เป็นเด้งเลย
เป็นอารมณ์แบบว่าบ่ได้เจอกันโดน แต่ว่ามีความรู้สึกว่าแต่ละคนยังเป็นแบบเหมือนอยู่มอต้นอยู่แม่จ้ะบ่มีการเปลี่ยนแปลงจักคนแหม
ดูคือเก่าเนาะแมนบ่เออ เคสตาร์ตัวเอง
เป็นแบบว่าเออเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนสตาร์ฟไว้เนาะ
อ่า
เป็นคือจังมอต้นแต่ว่าไว้ผมยาวแม่จ้ะ <laughs> เนาะ อารมณ์แบบว่าทุกคนเหมือนกับเรายังอยู่มอต้นอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า
เดี๋ยวปากละ เอาน้ำแข็งให้นะ
มานะ
แค่ไว้ผมยาว
หน้าก็ไม่
คุณนายแป๋วได้ไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะคะ ทับทิมกรอบชาววังนะคะ ก้นทุยๆอยู่จ้ะ <laughs> อุ่นๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันกด กูคนดัง ถ้านี่เป็นสเปคฝรั่งอยู่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย